เพิ่งฉลองอายุครบ สิบหก ปีนะคะ หรือถ้าเทียบกับอายุคนแล้วก็ราวๆ แปดสิบ ปีเลยค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะมีข่าวเศร้าว่าเจ้าแมวทามะค่ะนายสถานีรถไฟที่โด่งดังของญี่ปุ่น เสียชีวิตแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาในญี่ปุ่นค่ะ เจ้าทามะจังนะคะเป็นแมวสามสีค่ะ เพศเมีย มีนิสัยรักสงบค่ะ ชอบนอนทั้งวันอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงทามะจังแล้วค่ะ ความโด่งดังไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในญี่ปุ่นอย่างเดียว ดังไกลไปทั่วโลกค่ะ เพราะว่าเจ้าทามะเนี่ยเป็นแมวตัวเดียวในโลกที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายสถานีรถไฟอย่างเป็นทางการ สาเหตุค่ะต้องเล่าย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ ค่ะคุณผู้ชมที่ครั้งนั้นเนี่ยกิจการสถานีรถไฟย่ำแย่มาก จนเกือบจะต้องขายอยู่แล้ว แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ประจำสถานีค่ะ เห็นทามะจังเนี่ยชอบมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆสถานีก็เลยตัดสินใจรับมาเลี้ยง ต่อมาค่ะก็เลยนำเจ้าทามะนี่แหละมาเป็นจุดขาย ตั้งให้เป็นนายสถานีเมื่อปี สองพันเจ็ด หลังจากนั้นค่ะกิจการรถไฟก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของสถานีคิชิเล็กๆแห่งนี้ แล้วก็มีขบวนรถไฟที่ตกแต่งเป็นแมวน่ารักน่ารักที่คนรักแมวจะต้องมาเยือนให้ได้ด้วย โดยเฉพาะในหมู่นักท่องเที่ยวจากฮ่องกงและไต้หวันค่ะ โอ้โห เป็นที่นิยมมากทีเดียว จากนั้นค่ะนายสถานีทามาก็ได้จัดงานประจำนะคะ เวลามีงานเมื่อไหร่ก็ต้องมานั่งนั่งนอนนอนให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกัน ซึ่งมันก็ทำได้ดีไม่เคยบกพร่องเลยค่ะ โดยมีเวลาทำงานคือตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นเป็นประจำ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์ นอกจากนี้ก็มีการฉลองวันเกิดให้ทามะจังด้วยนะคะคุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนของทุกปี มีแฟนๆมาร่วมหลายร้อยคนค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายที่เจ้าทามะมาจากเราไปซะก่อนแล้วด้วยวัย สิบหก ปีค่ะ ก็น่าเสียดายนะคะ ที่ใครเนี่ยอยากจะไปชมเจ้าทามะก็ต้องผิดหวังไปตามๆกัน แต่ว่ามีข่าวดีนะคะ ที่เมื่อต้นปี สองพันสิบสอง ค่ะ เขามีการแต่งตั้งนายสถานีฝึกหัดตัวใหม่นะคะ ชื่อว่าเจ้านิทามะ
ค่ะ
ซึ่งคำว่านี้เนี่ยแปลว่าสองนะคะ
อ๋อ
ส่วนทามะก็คือชื่อของเจ้าแมวนี่แหละที่
ค่ะ มาตัวที่สองเนาะค่ะ
ใช่ค่ะทุกๆตัวก็จะมีชื่อทามะเนี่ยห้อยท้ายอยู่ตลอด
อันนี้เขาเรียกว่าแมวกวักของจริงนะคุณกวักแล้วก็เรียกลูกค้ามาด้วย
ใช่ค่ะ น่าสนใจก็คือมันสามารถทำให้การท่องเที่ยวในเมืองนั้นเนี่ยสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ